สก๊อตรังนกแท้ผู้เชี่ยวชาญด้านรังนกแท้เกรดพรีเมียมของไทยนะคะตอกย้ำภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำตลาดเครื่องดื่มรังนกแท้พร้อมยกระดับคุณภาพและภาพลักษณ์สินค้าที่มีหลากหลายผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างดีเยี่ยม เดินหน้าปลุกกระแสเปิดประสบการณ์สุด Exclusive นะคะในการดื่มด่ำคุณภาพเนื้อรังนกแท้เกรดพรีเมียมจากถ้ำธรรมชาติแบบเน้นๆด้วยการจัดแคมเปญนะคะ Scotch X Man Table Fine Dining Experience with Scotch Premium Golden Bird's Nest นะคะครั้งแรกที่สก๊อตรังนกแท้จับมือร่วมกับเชฟแมนนะคะเชฟชื่อดังจากร้านอาหาร Man Table มารังสรรค์คอร์สเมนูสุดพิเศษจากสก๊อตรังนกแท้นะคะรังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ 100% คุณภาพระดับพรีเมียมในรูปแบบของไฟน์ไดนิ่งโดยใช้รังนกเกรดที่ดีที่สุดนะคะเป็นส่วนประกอบหลักขยายแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นและยังตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะและก็เทรนด์ของผู้บริโภคยุคใหม่ที่ใส่ใจดูแลสุขภาพและมองหาอาหารเพื่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นโดยคุณอรวดีสวัสดิ์พาณิชย์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทสกอตอินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัดได้เปิดเผยถึงรายละเอียดของแคมเปญให้ได้ทราบนะคะไปเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา
จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของแคมเปญนี้ค่ะเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำในตลาดรังนกของสก๊อตรังนกแท้นะคะคือตอนนี้สินค้าของสก๊อตรังนกอะค่ะเราไม่ได้ขายเฉพาะในรูปแบบที่เป็นขวดที่ทุกท่านเห็นตามร้านทั่วไปตอนนี้เรามีสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เป็น range ที่พรีเมียมนะคะตอบโจทย์ผู้บริโภคมากขึ้นในสมัยนี้เรามีทั้งแบบที่เป็นสก๊อตRoyal Supreme นะคะแล้วก็ Supreme Selection ซึ่งถือว่าเป็นเทคนิคเฉพาะของสกอตทำรังนกเต็มรังเนี่ยมาอยู่ในขวดพร้อมทานได้เลยซึ่งพร้อมทานเนี่ยสามารถดื่มได้โดยตรงหรือว่านำไปประกอบอาหารต่างๆได้นะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยรังนกแท้ของสก๊อตเนี่ยเรายังมีรูปแบบรังนกแห้งด้วยนะคะซึ่งการที่เราไป collaboration กับเชฟเนี่ยเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ว่าสินค้าของเราอ่ะสามารถทำได้หลากหลายนะคะแล้วก็ เพิ่มความน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะเบื้องต้นเนี่ยค่ะจะอยู่ถึงจบถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูเทรนด์ก่อนถ้าได้รับผลตอบรับที่ดีเดี๋ยวลองดูว่าสามารถขยายเวลาได้หรือเปล่าค่ะที่ผ่านมาก็จะมี หลายอันมากไม่ว่าจะเป็นขนมจีบรังนกนะคะมี ตัวที่เป็น เยื่อไผ่ไส้รังนกก็มีนะคะแล้วก็มีตัวที่เป็น ซุปรังนกนะคะ ก็คือเป็นการที่ผู้บริโภคจะได้มีโอกาสทานรังนกเนี่ยอย่างที่ประสบการณ์ไม่เคยมีมาก่อน คือทั้งคอร์สเนี่ยจะเป็นรังนกคุณภาพพรีเมียมทั้งหมดค่ะ แล้วก็รังสรรค์โดยเชฟแมนค่ะ จริงๆแล้วมีค่ะ เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าสินค้ารังนกเราจริงๆแล้วเราไม่ได้จำกัดแค่อาหารจีน คือสามารถหลากหลายได้เลยนะคะ ในแคมเปญแรกที่ทำมาตอนต้นปีเนี่ยเราทำกับ Cross นะคะ เป็นร้าน Fine Dining ซึ่งโด่งดังมากนะคะ ซึ่งลักษณะการทำอันนั้นก็เป็นลักษณะFrench Chinese นะคะ ส่วนทางเชฟแมนตอนนี้เรา X กับ Chef Man Table นะคะ ซึ่งถือว่าเป็น Fine Dining เหมือนกัน ก็มีความเป็น Chinese ค่ะ แต่ว่าทางเชฟแมนเองก็ช่วยรังสรรค์เมนูพิเศษเป็นแบบมีฟิวชั่นเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่ใช่แค่อาหารจีนๆเท่านั้นที่จะทานกับรังนก เราสามารถเป็นไปได้หลากหลายขึ้น แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าแคมเปญเราก็จะมีอะไรที่ตื่นเต้นอีกค่ะ ไม่ได้กำหนดแค่จีนค่ะ ก็คือจะมี Line @Scott นะคะ ซึ่งสามารถสั่งได้ทางออนไลน์ของเราเลย แล้วก็มีตอนนี้เรามี Flagship Store นะคะที่เดียทัมมี่นะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดอีกที่สยามพารากอนในเดือนตุลาคมนี้ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ รับประทานเองก็ได้ให้เป็นของขวัญก็ดีค่ะ จบวันที่ 7 กันยายน แล้วก็สามารถจองกันเข้ามาผ่านทางเชฟแมนได้เลย หรือว่าทาง Line @Scott ก็ได้มีข้อมูลสอบถามถามได้เลยค่ะ ก็จริงๆแล้วเราก็มีสื่อทั้งหมดเรื่อยๆเลยนะคะ ตลอดทั้งปีไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของFacebook ของสกอตเองนะคะ เรามี Line @Scott นะคะ ก็แอดไลน์ได้มีกิจกรรมดีๆมากมายติดตามข่าวสารนะคะ แล้วก็มีทางด้าน KOL ต่างๆนะคะ Digital Media แล้วก็ทาง TVC แล้วก็มีกิจกรรมเรื่อยๆค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ Scott Thailand ได้เลยนะคะ